สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผม Melody คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Game of Dice หรือว่าเกมกระดานลูกเต๋ามหัศจรรย์นี่ก็เป็น part ที่ 4 นะครับผมกว่าจะออกมาเอาจริงๆ <laughs> กว่าจะออกคือจะอัดเกมนี้หลายรอบแล้วพอดีว่ามีเกมอื่นอัดอีกเกมอื่นอัดอีกก็เลยแบบอ่ะ Game of Dice <laughs> ต้องอัดแล้วล่ะถ้าไม่อัดก็ ไม่รู้จะทิ้งค้างไปไหนนะครับผมนี่ก็น่าจะเป็น part ที่ 4 เนาะไม่มีเวลาจริงๆนะครับผมก็ต้องมีเกมอื่นเล่นมั่งเนี่ยเดี๋ยวโปรเจกต์เกมต่อไปเดี๋ยวก็มาอีกเนี่ยโหคือแบบ โปรเจกต์เกมรู้สึกจะเป็นเกม Plants vs Zombie ภาค 2 It's About Time จะเล่นคือตอนนี้คือเล่นหมดทุก chapter แล้วจะเล่นโหมดของ Endless Mode นะครับผมก็ Game of Dice เหมือนเดิมนะครับผมก็วันอันนี้ก็จะเป็น part ที่ 4 part ที่ 4 รู้สึก map ที่เราจะต้องเล่น แน่นอนขอดูก่อนว่า map ซ้ำเปล่าไม่ได้ดูนะเนี่ยอันเนี้ยนี่คือมาสดๆเลย map ซ้ำเปล่า map ซ้ำเปล่าPUP Arcade เหมือนเดิมแสดงว่า map ซ้ำแต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่น Midas Secret Base นะครับผมคือด่านเนี้ยแน่นอนว่าเป็น ranking แพ้ก็คือแพ้เอาจริงๆด่านนั้นอะแพ้คือแพ้ตอนนี้คือบ้านเราเลเวล7แล้วครับผม ก็อยู่เย็นเป็นสุขเนาะบ้านร่มรื่นดีผมชอบนะแบบเนี้ยผมต้องคุมหลายบ้านเลยประเด็น นะครับผมโอเคเก็บก่อนเก็บของก่อนเก็บของก่อน โอเค มา ก็ Minecraft CS A Secret A <laughs> ช่างเถอะลืมละ เราเก็บของก่อนครับเก็บของก่อน โอเคเสียงเกมมันจะเบานะแต่ว่าเวลาไปส่งที่เครื่องอัดอีกแต่เวลาไปอัดนะโคตรดัง ดังโคตรนะครับผมอยู่เกมเดี๋ยวผมขอเดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมก่อนนะครับผมคือตรงเนี้ยจะบอกว่า Action ก็คือแบบว่าเป็นโหมดท้าทายคือแบบว่าเราอ่ะ จะสามารถท้าทายใครก็ได้คือแบบเราจะส่งคนอ่ะเราจะส่งคน เลยนะครับผมตอนนี้คือ เราส่งคนไปแล้วก็แบบให้ไปสู้อ่ะแบบว่าเราจะเจอใครอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับผมก็อย่างนี้ต่อไปเป็น tap tap เกม tap tap เกมก็จะเป็นพวกเกมแนว arcade อะเกมแนว arcade ทั่วไปนะครับผมเป็นเกมแนววิ่งคล้ายๆเหมือนเกมไอ อะไรสักอย่างลืมละต่อไป penalty kick ก็คือเป็นการเตะฟุตบอลเนาะก็ แต่ละคนอาจจะมี 3 ลูกเตะให้เข้าโกลนะครับผมก็อันนี้จะเป็นมินิเกมของเกมนี้เนาะกันเนาะก็สนใจก็มาเล่นได้นะครับผมสนุกอยู่นะสนุกอยู่แต่ว่าวันนี้คือผมจะมาเล่นนี่ครับผม จะมาเล่นในโหมดของ Midas Secret Base นะครับผมคือ map ของ Season Show Map นะ ส่วนการ์ดวันนี้ก็เหมือนเดิมครับผม Color Sin Colonization เหมือนเดิมนะครับผมใครไม่ได้ดูก็ไปดูภาค 2 นะครับผม โอเคมา โหแป๊บเดียวก็เจอเลยปะโถเจอไวเหมือนกันนะ rank ก็ภาวนาอย่าให้เจอแบบ rank โหดๆอ่ะอันนี้ผมอยู่แพลตินัมไงเพราะว่ามันผมอยู่ใน Genius League อะอยู่ลีกสูงนะอันนี้คือลีกระดับสูงอะก็เลยแบบ ไม่ได้แบบไปอยู่ใน Challenger โหตัวนี้ น่าจะมีแพ้กลับบ้านอะจริงเดี๋ยวผมดูขอดูเครื่องรางก่อนนะครับเครื่องรางรู้สึกโอ้โห กระเป๋าเงินไอ จระเข้อีกอ๋อแต่จระเข้รู้สึกอ๋อ แล้วก็มีถ้าทำ color change อีกแล้วก็มีโอ้โหโกงอยู่นะแต่ลูกเต๋ารู้สึกเต๋าสตาร์ครับ ก็ได้อยู่ พอไปเลยตอนนี้เกมนี้ไม่ต้องพูดเต๋าสวยก็จริงแต่เรื่องความแม่นนี่โห โคตรเจ๋งเจ๋งเจ๋งกระบงเลย
Quadruple. I got you now.
มี buff ด้วยเนี่ยมี buff อยู่2 turn โอ้ เลือก2เมือง Resistance ด้วยฝ่ายหญิงด้วยเนี่ย อ้าว
Come on.
ใช้ไปแล้ว1ครั้งปกติอันนี้ใช้ได้2ครั้งไงสูงสุด2ครั้ง อันนี้ใช้ไปแล้ว1ครั้ง confirm ว่า double อีก โอ้โห ผมต้องรู้สึก โอ้โห take เมืองเรื่อยๆนะเนี่ย take เมืองเรื่อยๆนะเนี่ย อ้าวเบ็ดตกปลาอีกเอ้ยการ์ดหมดแล้วเอ้ยการ์ดหมดแล้วเนี่ยการ์ดหมด โอ้โห ขอบคุณ อุ้ยยากอยู่นะเจออย่างนี้ยากอยู่ไม่ใช่ง่ายๆโอ้โหเอาอีกเอาเมืองอีกเนาะ โอ้โหโอ้โห ผมจะใช้ สแน็ค กันเอาเมืองก่อน อย่างนี้นะ ดูดิเมืองแพงไหม 8B เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
You can take your opponent's
ครองเมืองเดี๋ยวผมจะ คือตอนนี้การ์ดเขาใช้หมดแล้ว take ไหม take ครับ โอ้อีเวจอยอีกตายละ
Skill card coming up next turn.
ใช้ คิดก็ฮิตเลยจะต้องใช้ละ เมืองอันนี้คือเมืองยังไม่แพงไงถ้าเมืองยังไม่แพงต้องรีบแบบโดเมืองให้เยอะที่สุดอ่ะ อันเนี้ยโดได้อันเนี้ยโดได้อันนี้จริงๆเฮ้ยทำไมโดไม่ได้อ๋อ ได้อยู่ได้อยู่
You can take your opponent's property.
อ๋อ ลืมไป อย่าบอกไม่ยึดใบทิ้งอ่ะเดี๋ยว ไม่ใช่ น่าจะโดนยึดละ ต่อไปเป็น colonization ผมจะ ยังไม่ยึดผมจะทอย5 6ไม่รู้ทอยไปก่อน12โอเค ยอด เพิ่มค่าผ่านทางโอ้เอานี่ครับสีน้ำเงิน ที่จริงเราจะเลือกสีแดงไม่ใช่เหรอ ต่อไปเป็นผมขอ สีเลือกใช้ใบนี้เลยต้องใช้แล้วล่ะ ทำลายโอ้เมืองนั้นด้วยโคตรสุดยอด อยากได้พอดีเลย ทอย6ครับ5โอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่เมืองแดงเยอะกว่านะตอนนี้คือเมืองแดงแบบ
Quadruple.
ล้นหลามเลย
You just wait and see.
เมืองของใครนะเมืองของ มันมีชื่ออยู่อะ เมืองของไคโตะเยอะกว่าตอนนี้คือเมืองไคโตะเยอะมาก
Going all out now.
โอเคมาประกาศศักดาศึกแล้วตอนนี้ ผมจะ
My turn.
โอ้โห ผมใช้ใบนี้เลยดีกว่า วัดดวงเลย
I won't fall for your tricks. Meow.
ผมจะทอย9ได้7เฮ้ยโอ้เมือง32 ปีเดี๋ยวแพงไปแพงไปแพงไป
You can use
เดี๋ยว
sign back into the game.
113ไอ้สู้อ่ะลอง สู้ไปเลยเฮ้ยแต่ว่าที่จริงสู้ไม่ได้นะจริงๆ อ้าวเวละ1B ต้องใช้กาใบนี้เดี๋ยว คือต้องใช้ใบนี้แก้แล้วจริงๆ ผมไม่เสี่ยงอ่ะเขาบอกว่าอะไร เดี๋ยวมันบอกว่าอะไรนะ select opponent will step โอ้ตกพื้นที่เดี๋ยวไม่เอาเปลี่ยน
Select a location to use the
เลยเปลี่ยนเลยถ้าตกพื้นที่นี้ไม่เอา น่ากลัวนะตกพื้นที่อ่ะ เอาล่ะปัญหาคือ ถ้าจะทอย10ตรงไหนอ่ะอ๋อตรงนั้น ได้อยู่ได้อยู่ เอาน้ำหงวิว954 B จีฝ่ายตรงข้ามไม่ออก ได้อยู่ เหลือคือเราต้องตกไอ้นี่ได้ ใช้ skill ครับ อ๋อเวละเลือก skill นี้คือ วายตาย วายตายเอ้ย ล้มเอ้ยแม่ง take ได้อ๋อเดี๋ยว
My turn.
เฮ้ยอ้าว อ้าวเรียบร้อย อุ้ยใบนี้เอ้ย ใช้ได้ใช้เลย
Select the character
เลือกครับ
skill.
ใส่เลยน่าจะตายแล้วล่ะเพราะที่ฝ่ายตรงข้ามจะไม่ออก 100% น่าจะ เละเป็นโจกอะอุ้ยเมืองถูกอยู่เอาไป โอเคชนะอุ้ยเฮียตัวโหดด้วยนะตัวเนี้ยเอาจริงๆตัวโหดโหดคือตัวไอ้ดาร์กในไคโตะนี่ถือว่าโหดนะเอาจริง คือตัวมันแบบ เขาเรียกว่าแบบ โคตรครองอำนาจอะตัวโคตรโกงนะครับผมโอเคแล้วก็รู้สึกจะ มีเต๋าใหม่ด้วยเนาะเต๋านี้น่าจะเป็นเรียกว่าเต๋า Resistance นะถ้าเกิดแบบใครที่ดูเกมนี้อยู่ก็แนะนำว่าให้มาเล่นกันเยอะๆเนาะเกมสนุกนะ สนุกอยู่สนุกอยู่แต่ตอนนี้คือผมอยากได้แบบ อยากได้เต่านกอะ่ะ ผมขอดูก่อน Shooting Star Blizzard Windy 200เลย เดี๋ยวเต่าไอ้ Military นี่มันเต่าอะไรขอเช็คก่อนตอนนี้ผมอยากได้เต่า VIP แบบสวยๆเนี่ยผมอยากได้ Crystal Butterfly ไงเพราะว่ามันสามารถคุมแม่นยำก็ 48% เนาะถ้าเกิดอัพเต็มป้องกันการเกิดทอร์นาโด 80% สามารถถ้าเกิดเราจ่ายเงินเราจะได้ Sacrifice อันหนึ่งก็คือแบบอีกใบนั่นแหละใบซื้อต่อเพิ่มอีกใบนึงอันนี้ถือว่าดีมาก หรือไม่ก็ผมก็เอาเต๋าของเนี่ยเต่าไมดัสก็ได้เนี่ยเต่าไอ้เนี่ยน่ากลัวสุดแล้ว ไอ เต่าของโทอ่ะเต่านี้มีชื่อว่า Lightning God อ่ะเต่า Lightning God น่ากลัวสุดละ ไม่ก็เต่าเค้กเอ้ยเต่าเค้กได้นะดูก่อนผมดูเต่าเค้กก่อนมีเค้กไหม ผมก็เล็งไว้อยู่นะ ไม่มีแฮะ เอ้ยแต่เต่านี้เต่า Fairy ก็น่าสนนี่ Fairy ผมก็เอาอยู่นะ Fairy ผมก็ยังเก็บไม่ครบเลย เนี่ยผมเล็งไว้เหมือนกัน นะครับผมโอเคครับผมก็คลิปนี้เอาจริงๆนะคือแบบมันก็สนุก ไม่ใช่สนุกเกมอะสนุกแต่คลิปแบบไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ละกันเนาะครับผมก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไม่ได้ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็โปรดขออภัยอย่างยิ่งนะครับผมซึ่งแมวน้อยขอไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ